สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อยู่กับช่อง Bowsara นะคะ วันนี้โบจะพามารีวิวการทำโครงหลังคาแล้วก็แผ่นหลังคาทรงปั้นหยาด้านหลังนี้นะคะ ค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็ไปดูกันเลยนะคะว่าโครงหลังคาทั้งหมดที่โบทำไปเนี่ยเราจะใช้วัสดุอุปกรณ์ค่าแรงค่าช่างแล้วก็งบประมาณในการทำเนี่ยประมาณกี่บาทนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นการทำโครงหลังคาทรงปั้นหยา แผ่นกระเบื้องจะเป็นแผ่นคอนกรีตตาเพชรนะคะ นี่ค่ะ ซึ่งแผ่นกระเบื้องของเราก็จะใช้แผ่น ซีแพค โมเนียนะคะ ตาเพชร แผ่นหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ราคาแผ่นละ 11 บาทนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะจะใช้เนื้อที่หลังคาเนี่ยอยู่ที่ 122 ตารางเมตร แผ่นเราก็จะใช้อยู่ที่ 1,350 แผ่นนะคะ ก็จะตกเฉพาะแผ่นหลังคาเนี่ยประมาณ 14,850 บาท แต่ถ้ารวมตัวครอบ3อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รวมๆแล้วเบ็ดเสร็จก็จะอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆดูมุมกว้างนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านหน้าแคบนะคะ 5 เมตร แล้วก็ยาวประมาณ 17 เมตรนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ตารางเมตรหนึ่งเนี่ยเราจะใช้แผ่นหลังคาอยู่ที่ประมาณ 11 แผ่นนะคะเพื่อนๆ วิธีการทำก็คือเราจะเอาแผ่นกระเบื้องนะคะ ขึ้นไปเรียงๆกันข้างบนนะคะ แล้วก็เราจะใช้วิธีการยึดแผ่นหลังคาเข้ากับโครงหลังคาโดยใช้ลวดนะคะ หรือว่าผู้รับเหมาบางรายก็อาจจะใช้สกรูยึดก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ถ้าลองซูมไปดูก็จะเป็นลวดนะคะ อันนี้มันอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตรงแผ่นหลังคาเนี่ยมันก็จะมีรูให้เรายึดนะคะการวางโครงหลังคานะคะ เราก็จะวางทีละด้านนะคะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะมีการตัดขอบเข้ามุม วางแผ่นหลังคานี่ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ 2 วันก็วางครบหมดทั้งหลังแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็จะช้าตรงที่ว่าเวลาเราตัดขอบเข้ามุมนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะเป็นว่าที่เราตัดขอบเข้ามุมนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรางน้ำนะคะ อันนี้เราจะใช้อยู่ที่รางน้ำแผ่นหนึ่งนี่2 เมตร เราใช้อยู่ที่2แผ่นนะคะเพื่อนๆ รางน้ำก็จะเป็นบริเวณอันนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะให้ดูอีกมุมหนึ่ง เนี่ยนะคะ เป็นบริเวณตรงนี้นะคะ ที่เราใส่รางน้ำ บริเวณจั่วด้านหน้านะคะ พอหลังจากที่ว่าเราเข้ามุมอะไรเสร็จนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะมีการวาง ใช้แผ่นปิดรอยต่อหรือแผ่นอเนกประสงค์กันรั่วซึมนะคะ เพื่อนๆ ติดตามมุมนะคะ ติดตามมุมแต่ละมุมเลย แผ่นเราบ้านหลังเนี้ยค่ะ จะใช้อยู่ที่ประมาณ 12 ม้วน ม้วนหนึ่งก็จะตกที่ 230 บาทนะคะ เพราะหลังจากนั้นเราก็จะมีการ วางปูนใต้ครอบนะคะ อันนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ปูนที่เราใช้ก็จะเป็น อันนี้นะคะ เป็นปูน ไอ้นกเขียวนะคะ ก็ตกลูกนึงอยู่ลูกละ100กว่าบาทนะคะ ก็ซื้อประมาณ5ลูก ค่ะ พอเราวางปูนปุ๊บเราก็ใส่ครอบนะคะ เพื่อนๆ พอปูนหมาดๆก็ใช้ฟองน้ำเช็ดแต่ง แล้วหลังจากที่ปูนแห้งสนิทนะคะ เราก็ จะแต่งสี ใต้ครอบนะคะ อันนี้จะเป็น ภายใน ไอ หลังคานะคะ ที่ว่าเราทำเสร็จแล้วนะคะ เป็นไงคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เป็นภายใน อันนี้บ้านเราจะ กว้างประมาณ4เมตร80ถึง5เมตรนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ส่วนจั่วด้านหน้านะคะ เพื่อนๆ เราก็จะใส่ไม้ฝาข้างหน้านี้นะคะ แล้วก็ ปิดหน้าจั่วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ แต่ว่าไอ้หลังคาที่โบถ่ายตอนนี้ค่ะ คือยังไม่มีการแต่งสีนะคะ คือถ้าว่าเราปิดหน้าจั่วด้านหน้านี้ เมื่อไหร่นะคะ เราก็จะมีการแต่งสีก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนงบประมาณในการก่อสร้างนะคะ ก็ถ้ารวมไอ้โครงเหล็กด้วยค่ะ แผ่นหลังคาด้วย แล้วก็ค่าของค่าแรงช่างเนี่ย ก็จะอยู่ที่ตารางเมตรละ 1,500 บาทนะคะ อันนี้บ้านของเราเนี่ยอยู่ที่ 122 ตารางเมตร ก็เบ็ดเสร็จโครงหลังคาแผ่นหลังคา ค่าของค่าแรงเนี่ย ก็จะอยู่ที่ 184,000 บาทนะคะ ก็จะได้หลังคาที่สวยงามทรงปั้นหยาออกมุกด้านหน้าแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวด้านหน้าเนี่ยค่ะ ตรง ระเบียงเนี่ยค่ะ เราก็จะมีการ ตั้งเสานะคะ เดี๋ยวจะมีการขุดหลุม เพื่อที่จะทำตอหม้อ วางเสานะคะ แล้วก็จะ มีการทำ ที่นั่งสองฝั่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีการต่อบันไดมาสองขั้น เป็นไงบ้างคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้ค่ะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ โบก็จะมารีวิวเรื่องการก่อผนังอิฐมวลเบาแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย